สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้หนุ่มกุ้งอร่อย Channel ครับมาทำเมนูอร่อยอร่อยอีกเช่นเคยวันนี้เป็นหมูสามชั้นผัดตะไคร้นะครับ วัตถุดิบมีอะไรบ้างที่เราจะทำวันนี้นะครับ แน่นอนครับมี3ชั้นแบบนี้นะครับหนุ่มกุ้งใช้300กรัมนะครับแล้วก็ วันนี้ใช้พริกแดงกระเทียมใบมะกรูดนะครับ หลักๆเลยแล้วก็ตะไคร้ด้วยนะครับ ไปเริ่มต้นหั่น3ชั้นกันก่อนครับ นี่นะครับ3ชั้น300กรัมก็จะได้ประมาณนี้นะครับสัดส่วนในการที่เราจะปรุง หมูสามชั้นผัดตะไคร้กันนะครับ ทีนี้ไปโขลกพริกกัน หนุ่มกุ้งมีพริกแดง10กว่าเม็ดอย่างนี้ฮะแล้วก็ตามมาด้วยกระเทียม 5-6 กลีบนะครับ ตามเลยครับ ตำพริกกับกระเทียมพอหยาบๆแบบนี้นะฮะไม่ต้องละเอียดมากครับ ไปต่อขั้นตอนต่อไปครับ เอาน้ำมันลงไปในกระทะแบบนี้ครับ ใช้ไฟปานกลางไปหาแรงสุดนะฮะ นะครับ รอให้น้ำมันร้อนก่อน ลำดับแรกน้ำมันร้อนแล้ว ใส่พริกที่เราตำลงไปครับ ผัดให้หอมเลยนะฮะ วันนี้จะทำสามชั้นผัดตะไคร้ แบบมีน้ำคลุกคลิกนะครับ ใส่สามชั้นลงไปครับ พอ เครื่องของเราหอมแล้วนะฮะ หนุ่มกุ้งเคยทำสามชั้นคั่วตะไคร้ไป อันนั้นก็คือเป็นสามชั้นแบบคั่วแบบแห้งๆนะครับ วันนี้เป็นผัดตะไคร้ครับ อร่อยแน่นอนครับ มีน้ำขลุกขลิกไว้ราดข้าวด้วยนะครับ ลำดับแรกครับมาปรุงกันครับ ตอนนี้ ใส่ ซีอิ๊วขาวนะฮะ 1 ช้อนนะครับ ตามมาด้วย น้ำตาลมะพร้าวนะฮะ1ช้อนครับ ตามมาด้วยซอสปรุงรสอีก1ช้อนครับ ผัดให้เข้ากันก่อนนะครับ เพื่อให้เครื่องปรุงของเรานั้น เข้าไปคลุกเคล้ากับสามชั้นแล้วก็ พริกกระเทียมที่เราตำไว้นะฮะ มาถึงความหอมอีกอย่างหนึ่งครับ เราใช้ กะปิครับแค่ปลายช้อนนะฮะ เพื่อความหอมครับ เอาละครับมาถึงขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งครับ เราก็เมื่อรู้สึกว่าเหมือนแห้งนะฮะใส่น้ำปลาลงไปครับนี่นะฮะที่ทำบอกว่าให้มีน้ำขลุกขลิก ไว้กินกับข้าวได้อร่อยเลยนะฮะ ขั้นตอนต่อไปครับตะไคร้ครับ ตะไคร้ ซอยแบบนี้ครับ ใส่ลงไปเลยฮะ เข้าเครื่องเลยทีเดียวครับ หอมตะไคร้ด้วยนะฮะ ความเข้มข้นอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นความหอมของกะปิ นี่ลองชิมก่อนฮะ โอเคครับ ใช้ได้เลยนะฮะ ใครชอบแบบไหนปรุงแบบไหนก็ทำแล้วก็ลองชิมดูได้ครับแต่สูตรนี้ที่หนุ่มกุ้งให้ไปนั้นก็คืออร่อยเลยนะครับ นี่นะฮะความหอมของตะไคร้ความหอมของกะปิ แล้วก็ความเข้มข้นของน้ำตาลมะพร้าวฮะ ทำให้อร่อยแบบนี้ได้เลยนะครับ ทิ้งไว้ให้เขาเคี่ยวสักหน่อยนึงครับ พอขั้นตอนสุดท้ายพอจะขึ้นแล้วนะฮะสำหรับเมนูนี้ก็ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ หอมเลยฮะตอนนี้ แล้วก็ ผัดให้เข้ากันสักแป๊บหนึ่งครับ นี่นะฮะ ขั้นตอนไม่ยากครับแป๊บเดียวครับ ได้กินกันแล้วฮะ ปิดแก๊สครับ แล้วก็นำขึ้นเสิร์ฟได้เลย หอมมากเลยครับตอนนี้ครับ ข้าวสวยร้อนๆนี่รอไว้เลยครับ เห็นไหมฮะเครื่องปรุงของเรามีหลายแบบทำให้ หมูสามชั้นผัดตะไคร้ของเราน่ากินยิ่งขึ้นนะครับ นี่แหละครับ เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูนี้ไปเสิร์ฟบนโต๊ะกันครับ โอเคครับนี่คือ สามชั้น ผัดตะไคร้ แบบมีน้ำขลุกขลิกครับ หมูนี่นุ่มแน่นอนครับ ความหอมของกะปิ ความหอมของตะไคร้ ความหอม หวานของทาง น้ำตาลมะพร้าว เรียกว่าเข้ากันเข้ากันครับ รสชาตินี่ อร่อยอย่าบอกใครครับลองไปทำดูนะฮะสำหรับเมนูนี้ไม่ยากครับ ใบมะกรูดก็เพิ่มน้ำมันหอมระเหยที่ ชวนกินเลยทีเดียวฮะ เรียกว่าหมดทุกจานแน่นอนครับสำหรับเมนูนี้ครับ โอเคครับถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มกุ้งด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ